สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Walk Along International and today we are here at the Beehive Parliament in New Zealand. ตอนนี้เราอยู่ที่อาคาร Beehive Parliament ของที่เวลลิงตัน นิวซีแลนด์นะคะทุกคน
เราจะมาอยู่นิวซีแลนด์ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ เพราะว่าเราเป็น summer break ของปีสี่เนาะ เราก็จะขึ้นปีห้าแล้ว เราก็มาเดินเล่นกัน เพราะมันมีอะไรคลิปนี้ก็คือเดินเล่น พาดูนู่นดูนี่ดูตึกราบ้านช่องดูรถราของเขาว่ามีแบบ Metrolink เนี่ยโคตรเยอะเลย มันไม่ค่อยเหมือนประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยก็มีแต่ว่าแบบ ไม่เยอะขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราหิวมากก็จะไปหาอะไรกินก่อน ไปดูกัน
ตรงนี้เป็นแบบทางม้าลาย แต่ไม่ใช่มีม้าลายนะ วิธีข้ามถนนก็คือต้องกดตรงนี้ แล้วก็รอสัญญาณไฟตรงนู้นถ้าเป็นสีแดงเราเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้าม ถ้าเป็นสีเขียวค่อยข้ามนะคะ เข้าใจนะคะ
อะไร
ช็อกโกแลต chunky cookie ทับดี แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
Triple chocolate
triple ช็อกโกแลต
cookie ซื้อมาจาก Missus Higgins
ไม่ใช่ มันชื่อร้าน
อ้าว
Cookie Store
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ต่อไปเป็นอ่าบราวนี่หกเหรียญนะคะ ใหญ่มาก
Six dollars กินก่อนหิวข้าว Triple chocolate cookie. It tastes good. อืม ไม่รู้จะบอกอะไรอร่อยอ่ะ
ฮะ
อร่อย
อร่อย
หวานหวานหวานมาก หวานมาก อันนี้สามเหรียญน้ำมันสามจุดสามดอลลาร์ก็เป็นเงินไทยคูณสิบเก้าหรือยี่สิบเข้าไปนะ
ฮะ นี่คือตึก เอ็น ที ที I don't know what it is อันนี้คือตึก ที เอส อาร์ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย นี่เป็นสวนสาธารณะ แล้วก็มานั่งกินตรงนี้
เฮ้ยแมคโดนัลล์
McDonald's.
อะไรนะ
McDonald's.
แมคจอน
Yeah.
แมคโนดัลส์
Not McDonald's.
อ้าวเสียงรถ
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Evil Twins The Evil Twins นะคะที่ Willis Street แก้วนี้กับแก้วนี้นะคะ อันนี้ราคาอืมหกเหรียญ อันนี้
เจ็ด
เจ็ดเหรียญนะคะอืมเราชิมกัน อันนี้เป็นไอซ์ช็อกโกแลต
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นไอซ์มัทฉะใส่ใน jar Tastes good.
Actually, it tastes good, everything.
Tastes good.
<laughs>
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Willis Street หรือ Willis Lane นะคะ เรามากินร้านชื่อ Down Low เป็นแบบว่าเบอร์เกอร์ fries อะไรอย่างนี้ อันนี้เราสั่ง Kiss Beef or something เรากินไปเกือบหมดแล้ว
ลืมถ่าย
ลืมถ่ายนะคะ ก็มีแบบเป็นเนื้อ เป็น onion เป็น lettuce แล้วก็เป็นแบบ secret sauce ของ Down Low รสชาติก็ให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกันเรารู้สึกว่ามันอร่อยได้กว่านี้ แต่ว่าอร่อยนะ กินแบบอร่อยสิบสิบเหรียญค่ะ
คนเยอะมาก สวัสดีอีกรอบเราเพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเราก็เดินมาตรงนี้ เราอยู่ตรงหน้า Bank of New Zealand ตึกที่โคตรสูง นี่คือจะลองใช้ ฟลามิงโก้นะคะ <laughs> ได้ยัง ไปแล้วอ่ะ เนยรอด้วย ล่าสุด ไปไหนจะไปไหนจะเดินตาม
Thank you everyone for watching our video until the end, and we're here at the, I don't know what it's called. So goodbye, see you next clip.
Subscribe.
Subscribe, like and share.